รู้สึกดีใจครับแล้วก็หายเหนื่อยครับเพราะว่าคือมันเป็นซีรีส์ที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยดูกันแบบเต็มๆเพราะว่าตั้งแต่เรื่องบทเรื่องการถ่ายทำแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุก
อืม ใช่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 
เราก็ดีใจที่เราได้ดูพร้อมกับทุกๆคนแล้วก็ดูแบบเต็มๆเรื่องกันแบบพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมดีใจครับที่แบบซีรีส์ของเราแบบว่า ทางแฟนๆชอบแล้วก็มี feedback ที่แบบดีโอแบบว่าดีเราทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราหายเหนื่อยแล้วก็แบบภูมิใจอะไรเงี้ยครับที่แบบคนชอบครับ
ครับ อืม
หลายคนก็แซวว่าจบแบบปลายเปิดจะมีภาคสองหรือเปล่านะ
ใช่ปลายเปิด ก็คง ก็จริงๆ
จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่เพราะว่าทางผู้จัดเขาก็บอกว่าเออเห็นไหมล่ะว่าตอนจบไม่ได้ขึ้น The End แล้วตอนเล่นแฮชแท็กก็ไม่ได้เขียนว่า
เออ จบบริบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
make ไม่ได้ขึ้นแฮชแท็กว่า make a wish ตอนจบอะไรเงี้ย
อืม
เออก็อาจจะมีโอกาสแหละครับก็รอดู
ใช่
feedback จากแฟนๆอะไรเงี้ยครับว่าจะอยากให้มีหรือเปล่าแต่ดูจากทรงแล้วก็ดูมีคนเป็นเม้นขอซีซั่นสองซีซั่นสองเยอะมากอะไรเงี้ย
ใช
หลายคนก็บ่นว่ามันน้อยไปเองแค่
่
ใช
6 EP
่
ใช่
ใช่ใช่
เดียว
ก็ฝากไปกดดันผู้จัดกับหมอแซมด้วยนะครับ
ครับเนี่ยยืนอยู่ข้างๆเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าผู้จัดก็จะบอกว่าต้องไปกดดันหมอแซมเพราะหมอแซมเป็นคนเขียน
เป็นคนเขียนแต่ว่าเราก็มีเกริ่นเกริ่นกับหมอแซมบ้างแล้วนะเราก็พยายามไปป้ายยาหมอแซมบอกว่าหมอแซมนี่สิเขียนภาคสองสิอะไรเงี้ยแต่โดยช่วงนี้เขาก็ยุ่งๆแต่เขาไม่ปฏิเสธนะเขาบอกว่า
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืมอื ม ยุ่ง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  เขาไม่ปฏิเสธเขาหลอกรอก่อนปีนี้ปีนี้เต็ม
ช่วยช่วยช่วยคิดเขาก่อนอะไรช่วยคิดดีว่าแบบจะเป็นแนวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออใช่ใช่ใช่
ตัวนักแสดงเองก็อยากเล่นด้วย
อยาก
เวิร์กช็อปเลยก็ได้ครับตอนนี้
โอเค เหรอ
<laughs> ฮะเอาเหรอเอาเลยเหรอ
ได้เลยเหรอเอาเลยเหรอเอาได้ได้ได้เอาเลยก็ได้
เอาเลยไหม เรียน acting ก่อนเนี้ยเออ
อ๋อได้เลยต้องเรียนอีกใช่ไหม
ครับ เรียนเรียนเผื่อมันแบบ เหมือนซีซั่นสองมันจะหนักกว่าแบบดราม่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออไปคนละเว
คนฝึกอีกอะไร
เออ
อืมอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้อืมเอาอีกเหรอ
อย่างงี้ แต่คนก็บอกว่าเออตอนจบคือข้างรักกันมากเลย
แล้วได้ดูหรือเปล่า
อ่านอ่านมา
อ๋ออ่านมาอ๋อโอเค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 เออก็เราก็เล่นตามบทที่เขาให้มาเนาะก็
อ่านมา <laughs> อ่าน feedback มาใช่ไหม ไม่แต่จริงๆ EP 6มันข้างรักจริงคุณหมอภาคภูมิอะมีแต่คนแซวว่าแบบพอได้เป็นแฟนแล้วคือไม่ไปทำงานแล้วอะ
ข้างรักมาก
ใช่ใช่ก็คือลาออกจากการเป็นหมอแล้ว
อยู่ด้วยกันตลอด เออ
ก็คือไม่ทำงานแล้วนะ
ไม่ทำขอลาพัก
ใช่
ซีซั่นสองไม่มีอะไรเลยเพราะว่าลา
ร้อนก่อนเลยครับ
เออาหอมเออาหอมเออาหอมอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ออกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าหมอภาคภูมิเป็นหมอข้างรักอะไรเงี้ยเป็นคนข้างรักก็ตามนี้ก็เห็นคือเราเครียดมา2
อืม
EP ไง
ครับ
EP 4 EP 5เนาะ 3 EP แรกเราไม่นับเพราะมันเป็น
อืม
comedy
อืม
เนาะแต่ว่า EP สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยเหมือนแบบเป็นการแบบ service แฟนๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบเขาตามเรามาก็อยากเห็นแบบว่ามุมแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กของแบบ
อืม
ของเราพวกเราเนี่ยก็เลยแบบจัดให้เต็ม
ครับ
ก็หลายคนดูก็แซวว่า
ที่
NC เกินคาดเลย
แต่ส่วนมากเขาอะ
คือเอาจริงผมอะไม่ค่อยรู้ผม
บอกว่าเกินที่คิดไว้
อะคุณก่อนคุณก่อนคุณพูดก่อน
อืมอืมอืมคือเหมือนที่แฟนๆเขาบอกแหละคือเขาเกินคาดนี่ด้วยความที่เขาไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกกับเขาก่อนว่าเราจะมี
อ่า ว่ามี NC ใช่
NC ขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่
เออ
แล้วจริงๆสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะเรารู้สึกว่า
เออผมว่ากำลังกำลังดี
กำลังดี
ใช่ใช่แบบมันไม่ได้แบบ เขาผมรู้สึกว่าดูแล้วมันสวยงามใช้คำว่ามันสวยมันแบบดูแล้วภาพสวย
อืม ครับมันเติมเต็มซีรีส์อ่ะ
แต่บางคนก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะมีให้เขาดูกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เพราะเราอะไม่ได้โฆษณาไม่ได้ขายทางจุดของ NC เลยแล้วคือทางทีมงานก็คือปิดทุกอย่างว่าจะมีฉากที่มันเป็นแบบนี้อ่ะซึ่งพอมาแบบได้มาเห็นในซีรีส์พร้อมกันก็จะมีความแบบแฟนๆก็จะมีความแบบตกใจแบบเอ้ยมันไปขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อืม อืม
ได้ดูเองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ซึ่ง ก็เขินตัวมดอยู่นะจริงๆตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะเขินหรอกเราก็มีความแบบตอนแรกเราก็คิดว่าใจเราแข็งพอในการที่จะแบบคนแซวอะไร
อืม อืม
หรือกรี๊ดกราร์ดยังไงตอนที่ดูด้วยกัน
หรือ cap scene มาอะไรอาจจะไม่เขินเนาะ
ใช่ไม่เมื่อวานอ่ะคือเราไปดูพร้อมกันที่ร้านของน้องอะไรเงี้ยก็จะมีแฟนคลับนั่งดูด้วยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เราใจแข็งเราไม่เขินหรอก
อืม
ตัดความความจริง
อืมนั่งนั่งตัวบิดเลยจ้ะ
อันนี้คือไม่ได้ดูเลยนี่คือปิด
<laughs> นั่งปิดตาอย่างนี้เลยจ้ะ
คือไม่กล้าดูจริงๆกลับไปบ้านนะ
เออ เออ
ที่บ้านเปิดดูอีกนะ
เออแล้ว
ที่แอบดูคนเดียวไหมฟุกหรือเราดูกับคนอื่นไม่ได้
ไม่ดูเลยครับ ไม่ได้ดูเลยเหมือนกันเพราะว่าทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้แต่คือ
อืม
มันไม่กล้าดูจริงๆคือ
เออเออเออ
มันเขิน
เห็นหน้าพี่ยูโดเราก็ขำแล้วว่า
<laughs>
<laughs> มันขำในที่นี้คือเราสนิทกันแบบว่ามากๆไงแล้วคือเวลาเราสนิทกับเพื่อนอะแล้วเราไปเล่นกันแบบอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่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 
เออแล้ว
คือดูด้วยกันไม่ได้สองคนนี้ดูด้วยกัน
ดูคนเดียวก็ยังไม่กล้าดู
ขำมันขำมาแบบเฮ้ยเรามี moment แบบนี้ด้วยเหรอวะ
<laughs> เออมันดูแล้วมันแบบ มันมวนท้องอะเออบอกไม่ถูกเหมือน
<laughs> จักรจี้อะจักรจี้จักรจี้จักรจี้
แอบดูเราก็ดูแล้วเป็นไงคะ
กัน
โอ้โหเอาจริงก็จักรจี้นะเราก็แบบว่าเขินนะแล้วยิ่งมีแบบเสียงเชียร์จาก
อืม
เสียงกรี๊ดกร๊าดของแฟนคลับที่แบบเขานั่งดูด้วยกันเราแบบยิ่งแบบยิ่งเขินยิ่งแบบไม่กล้ามองอะอยากจะมุดดินตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
อย่างเวลา cap scene มาอะไรเงี้ยเรากล้ากดดูไหม
เฮ้ยดูดูดูไอ้ cap scene อย่างเงี้ยดูได้
ค่ะ
ถ้าเลิฟซีนฟุกจะยังไม่ค่อยกล้าดูเท่าไหร่ก็
จริงเหรอ
อาจจะดูแบบว่าฉากเข้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ดูดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเป็นฉาก
ไม่ถือว่าในทวิตเตอร์นะ
ใช่
ไม่กล้ากดดูเหรอ
ไม่กล้าดูเหรอ
คือดูได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบฉันต้องมาจ้องเลย
ทำไมเราเป็นคนแบบว่า
อายเขิน
เอ้ย
เขินตัวเองมากเป็นคนที่ไม่เอาจริงๆนะทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย
จริงเหรอ
ใช่ หลายซีนด้วยถ้าเกิดว่าไปซีนอะไรที่แบบบางทีซีนตลกอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าดูจนจบแต่เรารู้ว่าเราเล่นอะไรไปบ้าง
แต่กล้าเล่น
เราจะอ่านแค่ feedback แต่เรา
เรากล้าเล่นแต่ไม่กล้าดู
ใช่เพราะจะรู้สึก
เป็นคนที่ชอบกระทำ
อ่า เออ ใช่เชื่อในกฎของอันนี้เรื่องของการกระทำ
<laughs> อ่าชอบการกระทำอืมอืม
เออมากกว่าอันนี้
แต่บาง
มากกว่าการพูดการดู
คนจะชอบดูแบบว่าเอาตัวเองมาพัฒนาแต่ตัวเราก็คือไม่กล้าดูที่เราแสดงเลย
ก็บางทีมันก็ต้องดูแต่ว่า
<laughs> มันตะกุกตะกักกับเราอะพอพาเนี่ยบิดไปบิดมาเนี่ย
มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เออ
มันเขินตัวเองเหรอ
มันเขินตัวเองแต่เราถ้าเราให้ทำอะไรเราทำหมดแหละทำได้หมดอะไรอย่างนี้แต่แค่
เออ อ่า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 
แต่ confirm เนาะภาคสองมีแน่อะ
เราไม่ค่อยกล้า
โอ้ย
อุ้ยยังไม่กล้า confirm
อยากไม่อยากรับปากแบบว่า100%ขนาดนั้นใช้คำว่ามีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสดีกว่าคือทางเราก็อยากที่จะให้มีซีซั่นสอง
ใช่ มีโอกาสครับ อืม
ทางแฟนๆก็อยากจะให้มีซีซั่นสองเนาะทางผู้จัดจริงๆก็ลึกๆผมก็อยากมีแหละแต่ว่าตอนนี้คือมันเรื่อง
มี ในใจเขาก็อยากมีแหละอืม
ของบทของอะไรพวกเนี้ยคือมันต้องด้วยซีซั่นหนึ่งเราทำบทออกมาค่อนข้างที่จะแบบเก็บทุกรายละเอียดแบบอย่างดีค่อนข้างดีอะไรเงี้ยการที่เราจะเขียนบทซีซั่นสองออกมาเนี่ยมันจะต้องแบบ
ใช่ อืม ยังดีใช่
แต่
ใช้เวลาใช้แบบว่าเนื้อเรื่องให้มันสมเหตุสมผลอะไรอย่างนี้มากกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับทางหมอแซมและทางทีมเขียนบทว่าเขาจะ
ใช่ ใช่
ทำออกมาได้ตอนไหนอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่คือ ลุ้นก็อยากมีเหมือนกันเนาะ
ใช่อยากมีแหละอยากมีแหละหมอแซมว่าคงอยากมีแหละครับแต่ว่าอยู่ที่เวลาแหละว่าเขาจะมีหรือเปล่า
ใช่ใช่อยากมีอยากมีอยากมี ครับ ครับ ใช่ครับ
ฝากแฟนๆห ติดตามคู่เราไปก่อนอย่าเพิ่งท้อใจเดี๋ยวอาจจะแบบมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ คือตอนนี้จริงๆเราก็จะมีคอนเทนต์กับทางที่ญี่ปุ่นเนาะแปลว่าเราก็มี
ครับ
on air ทางที่ญี่ปุ่นด้วยก็อาจจะมีกิจกรรมหรือมีโปรเจกต์ที่ทำร่วมทำกับที่ทางญี่ปุ่นด้วยเนี่ยครับก็ฝากติดตามด้วย
อื่นๆด้วย ครับ ใช่ส่วนโปรเจกต์ที่ไทยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับคิดว่าน่าจะได้เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ อ่ากิจกรรมทางของทางที่เป็นงานหรือว่าข้างนอก
ก็ฝากด้วย ทั้งงานทั้งงานด้วยทั้งงานด้วยอะไรเงี้ยฝากติดตามงานด้วยแล้วก็
อ๋อ โอเค ครับ
ส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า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  ครับผม
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ